Welcome back to the channel ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเราอีกครั้งนะครับ ค่ะ วันนี้เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับรถรุ่นใหม่ที่หลายๆ คนตั้งตารอ ใช่แล้วครับเรากำลังพูดถึง บี ที Mazda สองพันยี่สิบห้า Mazda เป็นแบรนด์ที่ขึ้นชื่อเรื่องดีไซน์และสมรรถนะมาโดยตลอด และในปี สองพันยี่สิบห้า นี้ก็ยังคงไม่ทำให้ผิดหวัง บี ที Mazda สองพันยี่สิบห้า ถูกออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์ความต้องการของคนรุ่นใหม่ โดยเน้นเรื่องสมรรถนะความหรูหราและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย มาเริ่มกันที่ดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลยครับ บี ที Mazda สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับรูปลักษณ์ใหม่ที่ดูสปอร์ตและแข็งแกร่ง กระจังหน้าขนาดใหญ่ที่ตกแต่งด้วยโครเมียมอย่างหรูหรา ไฟหน้าแบบเลดทรงเรียวเฉียบคมช่วยเสริมความโฉบเฉี่ยว เส้นสายตัวถังที่เน้นความโค้งมนและไหลลื่น ช่วยเพิ่มความลู่ลมตามหลักอากาศพลศาสตร์ ส่วนด้านท้ายก็ดูโดดเด่นไม่แพ้กัน ด้วยไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่และกันชนท้ายที่ดูสปอร์ต ถ้าเปรียบเทียบกับรุ่นก่อน บี ที Mazda สองพันยี่สิบห้า มีขนาดที่กว้างและยาวขึ้นเล็กน้อย ช่วยเพิ่มความมั่นคงในการขับขี่และเสริมภาพลักษณ์ให้ดูน่าเกรงขามยิ่งขึ้น ต่อไปมาดูที่ภายในห้องโดยสารครับ เปิดประตูเข้ามาแล้วว่าจะรู้สึกได้ถึงความหรูหรา ด้วยวัสดุเกรดพรีเมียมเบาะนั่งหุ้มหนังแท้นุ่มสบายและการออกแบบแผงคอนโซลแบบมินิมอลที่ดูสะอาดตา จอทัชสกรีนขนาด สิบสอง นิ้วรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto มาพร้อมกับชุดมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบที่สามารถปรับแต่งข้อมูลได้ตามใจชอบ พื้นที่เบาะหลังให้ความสบายทั้งในเรื่องพื้นที่วางขาและพื้นที่เหนือศีรษะ รวมถึงฟีเจอร์เสริมอย่างหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามา ที่ชาร์จโทรศัพท์ไร้สายและไฟสร้างบรรยากาศภายในรถ Ambient Light เพิ่มความพรีเมียมไปอีกขั้น เรื่องความปลอดภัยก็จัดเต็มไม่แพ้กัน บี ที Mazda สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเทคโนโลยีความปลอดภัยล่าสุด เช่น ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลน Lane Keep Assist ระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring ระบบเตือนรถตัดผ่านด้านหลังขณะถอยหลัง Rear Cross Traffic Alert ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Automatic Emergency Braking ไม่ว่าคุณจะขับขี่ในเมืองหรือเดินทางไกล Mazda ก็ใส่ใจเรื่องความปลอดภัยของคุณอย่างเต็มที่ มาพูดถึงเรื่องเครื่องยนต์และสมรรถนะกันบ้างครับ บี ที Mazda สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Turbo Generation ใหม่ ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยห้าสิบ แรงม้าแรงบิดตอบสนองดีเยี่ยมทำให้การออกตัวและเร่งแซงเป็นไปอย่างนุ่มนวลและเร้าใจ นอกจากนี้ยังมีตัวเลือกเครื่องยนต์ไฮบริดที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มาพร้อมระบบชาร์จพลังงานขณะเบรก Regenerative Braking และโหมดขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า อี วี Mode เพื่อประหยัดน้ำมันสูงสุด Mazda ยังได้พัฒนาสมรรถนะการขับขี่ภายใต้แนวคิด จินบ้าอิไต หรือการเป็นหนึ่งเดียวกันระหว่างคนขับกับรถ ให้มีความแม่นยำและสนุกสนานยิ่งขึ้น เทคโนโลยีและฟีเจอร์ของ บี ที Mazda สองพันยี่สิบห้า ก็ครบครันไม่ว่าจะเป็น กล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา ระบบแสดงข้อมูลบนกระจกหน้า Head Up Display ระบบเสียงพรีเมียมจาก Bose เบาะนั่งคู่หน้าระบายอากาศ ระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกโซน ระบบนำทางพร้อมข้อมูลการจราจรแบบเรียลไทม์ ระบบ Mazda Connect เวอร์ชันใหม่ยังตอบสนองได้รวดเร็ว และมีระบบสั่งงานด้วยเสียงที่แม่นยำยิ่งขึ้น สุดท้ายมาดูเรื่องที่หลายๆ คนอยากรู้ที่สุด ราคาและกำหนดการวางจำหน่าย แม้ตอนนี้ยังไม่มีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการ แต่คาดการณ์กันว่า บี ที Mazda สองพันยี่สิบห้า จะมีราคาเริ่มต้นประมาณหนึ่งล้านสองแสนบาทแล้วแต่รุ่นและออปชันที่เลือก การวางจำหน่ายคาดว่าจะเริ่มในโชว์รูมบางแห่งก่อน และอาจเปิดให้จองล่วงหน้าในอีกไม่กี่เดือนข้างหน้า หากคุณกำลังมองหารถที่ผสมผสานความสปอร์ต ความหรูหราความปลอดภัย และเทคโนโลยีล้ำสมัยไว้ในคันเดียว บี ที Mazda สองพันยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามเลยครับ ทั้งหมดนี้คือรีวิว บี ที Mazda สองพันยี่สิบห้า แบบละเอียดจากเรา ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆ แบบนี้อีกนะครับ คุณชอบฟีเจอร์ไหนของ บี ที Mazda สองพันยี่สิบห้า มากที่สุด คอมเมนต์บอกกันได้เลยครับ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับค่ะ